แจกฟรีตามคำสัญญาสำหรับน้องที่จะสอบนายสิบตมแต่ยังไม่มีคะแนน TOEIC ในคลิปนี้พี่บัสจะสอนวิธีการดาวน์โหลดตัวอย่างข้อสอบฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายตามมา คราวนี้ก่อนที่พี่บัสจะทำการแจกข้อสอบเนี่ยอยากให้น้องรู้จัก สอง ประเด็นนี้ก่อน ประเด็นแรกคือวิธีการจองสอบว่าทำยังไง และอันที่ สอง คือวิธีการเตรียมตัวให้น้องผ่านเกณฑ์ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนภายในรอบเดียว คราวนี้พี่บัสเอารูปแบบเป็นทางการได้เลยนะครับ โดยน้องสังเกตจริงๆจะมีศูนย์สอบอยู่ที่กรุงเทพกับที่เชียงใหม่นะครับ ตรงเบอร์โทรศัพท์เนี่ยน้องสามารถโทรจองล่วงหน้าได้เลยนะครับ พี่บัสแนะนำให้น้องรีบโทรจอง คราวนี้เรื่องที่สองครับน้องคือเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบ คราวนี้น้องเห็นรูปตารางตรงนี้ไหมตารางนี้เป็นการบ่งบอกถึงตารางคะแนนสอบครับน้อง พูดง่ายๆถ้าน้องสังเกตดีๆ part listening เนี่ยอัตราคะแนนเนี่ยมันได้มากกว่า ดังนั้นถ้าน้องอยากจะเร่งคะแนนแบบฉุกเฉินพี่บัสแนะนำให้น้องฝึก part listening เป็นพิเศษ คราวนี้มาถึงเรื่องที่ สามสำคัญที่สุดครับน้องคือวิธีการดาวน์โหลดนะครับที่จริงคนทำคือของพี่เมมโมริสนะครับอันนี้เขาทำการแจกฟรีเป็นวิทยาทาน คราวนี้ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับอยากได้พร้อมเฉลยครบทุกอย่างพี่บัสจะทำการส่งไฟล์ต่อฟรีนะครับไว้ที่คอมเมนต์คราวนี้ถ้าน้องคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่บัสจัดการ